สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ครับ หน่อไม้ส้มที่ซุปหน่อไม้ส้มสู่กินพี่น้องมีอุปกรณ์อีหยังแหน่ต้มไว้ซะก่อนนะครับต้มแล้วก็ล้างดีๆเด้มันสิส้มโพด <laughs> หน่อไม้ส้มผักนี่ครับ ผักหอมครับ พี่ ผักกระแยงหอมคักนี่ครับผักกระแยงอันนี้ผักอัน นี่ หวานไฟน้อยๆนะมันสิหอมครับกินกับซุปหน่อไม้ส้มซุป ซุปอีหยังก็ซุปหน่อไม้นะ ใส่ลงไปนี่หอมจะได้ อืมหวานไฟ ใจดำ <laughs> บ่ได้ใจดำดอกใส่หอมใส่บักพริก บักพริกใส่ลงไปหลายๆพี่น้องนี่ น้ำปลาแดกเข้าไปครับแจ่มเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับวิธีการ บุ้งยังไงต้มมันเปื่อยๆไอ้มันจักหน่อยกับพ่ออะไรนี่อืม หน่อไม้ส้มคักแท้คุณอะหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะหน่อไผ่บ้านบ้านเฮานะครับหน่อบงบานบงโอ้ได้เบิด แซ่บ บ่มีฉากหยังหลายครับบักพริก ปึ้งตามลงไปบักพริก ระวังบักพริกกับตาใส่กระเทียมเข้าไปก็ดีกันครับพี่น้อง นี่ผักผมมีผักอย่างนะครับ บานไฟนี่สุกอนมันบ่แซ่บมันบ่นี่
อืมแม่นแม่นมาไป
ฮะ ฮะ
พักอันนั้นพักอันขิง
โอ้ขิงเออโว้ยบนบานไฟโทษขิงผมลืมกันบ่
เออขิงใบ เออขิงใบขิงใบ
ไอ้ขิงผมจะตำใส่น้ำได้ครับพี่น้อง
ขิงใส่ป่นใส่แจวใส่
อืมเออขิงขิงขิงโอ้ยหวานไฟใจดำบ่แม่นลืมบอกผิดขิง
ซุปน้ำซุป ขิงขิง
ปกติที่กินกับซุปหน่อไม้ส้มซุปหน่อไม้แซ่บเป็นหยังนี่ อืม ใส่ขิงเข้าไปอืมเว้าผิดเด้อพี่น้องอืม ตำนะ ผมจะมากิน ขิงนี่แหละครับขิงมันจะเป็น มีประโยชน์เด้บ่ต้องตำแหลกก็ได้ ตำได้แล้วก็ หน่อไม้ส้มมาใส่เพิ่น คักโกด ต้มแล้วล้างดีๆหน่อไม้ส้มผมเฮ็ดบ่บ่ถึงสองอาทิตย์เด้ครับมาใส่ลงไปนี่ ซักลงไป น้ำปลาแดกย่ายครับน้ำปลาแดก นี่น้ำปลาแดก ทวนลงไปโอ้ย มักแซ่บก็ใส่หลายๆน้ำปลาแดก ผงนัวครับอูด คือใจหลายแต่ใส่รส ผมมักกินผักกระแยงกับบิดลงไป จุ่ม บ่ต้องซอยหยังยากครับ สัวเลย เต้นใส่พร้อมกันเลยตอนนี้สุดสะคอน
อืม
ใส่ผง
ไปน้ำพร้อมกันเลยพี่น้อง
อืม อืมอู้หอมปลาแดกอืม
รุ่นบักจัก จักมักบ่มักผู้จูเนียร์
อืม
ไม่สมรุ่นบักเฮ็ดเองเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> เล่นเฮ็ดเองเลย
ยายไปอยู่ ยายบ่อยู่ยายบ่อยู่
เออยายไปอยู่เต้นทั้งเต้นทั้งตำแล้ว
อืม พุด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 เดือกกับป้าบ่นี่
เออทั้งเต้นทั้งตำ
สากกระเบือ เดือกกับป้ายายก็จมแล้วที่
เออ
แล้วแล้วพี่น้องบู๊ยสิเหมือนกัน อืมแซ่บบ่ อืม แซ่บแซ่บ อืม แซ่บแล้วพี่น้อง น้ำไม่ส้ม ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บหลายทุกคนนุ
แน่นอ้ยู่
ยมากินชิมอยู่บ่
บ่
แซ่บครับพี่น้อง พูดนะ จิ้มอีกทีนึงก็ได้
พอเห็นบักพริกแล้วพอเห็นบักพริกแล้ว
อืม คักคักคัก ไปแล้วพี่น้องไปแล้วดึกที่บ่ อืมซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องเต็มจานเลยวันนี้กินเบิดบ่ได้นี่บู๊ยมึงดูนะ ข้าวเหนียวห่อนๆซัดลงไปอีก เอาซีนหลอดมากินกับแซ่บเลยอืม กินกับขิงอ่อนๆโอ้ยคักปานหยังครับเบิ่ง มากินนำกันพี่น้องโทษอะแซ่บ ตามกินเที่ยง